ดาบสองคมของการใช้ Margin กู้เงินซื้อหุ้น โดยทั่วไปแล้ววิธีที่ได้รับความนิยมในการซื้อหุ้นแบบง่ายๆก็คือ มีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อหุ้นเท่านั้น แต่รู้ไหมว่ายังมีหลายคนเลือกที่จะกู้ยืมเงินจากโบรกเกอร์เพื่อมาซื้อหุ้นเพิ่มจากเงินที่มีอยู่ หรือที่เรียกกันว่าใช้ Margin ซื้อหุ้น แล้วการซื้อหุ้นด้วย Margin คืออะไร มีข้อควรระวังอะไรบ้าง การใช้ Margin ซื้อหุ้นนั้น นักลงทุนต้องใช้เงินของตัวเองส่วนหนึ่งในการซื้อหุ้น และอีกส่วนหนึ่งเป็นเงินกู้จากโบรกเกอร์ โดยนักลงทุนต้องมีการวางหลักประกัน อาจเป็นเงินสดหรือหุ้นก็ได้ตามสัดส่วนที่โบรกเกอร์กำหนด ซึ่งต้องมีการจ่ายดอกเบี้ยให้กับโบรกเกอร์ด้วย เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้น เราลองมาดูตัวอย่างนี้กัน เรามีเงินลงทุน 1 ล้านบาท และต้องการลงทุนในหุ้น A ราคา 10 บาท เท่ากับว่าเราจะได้ซื้อหุ้น A ได้ 100,000 หุ้น หากราคาหุ้น A ปรับตัวขึ้นไปเป็น 11 บาท และเราขายหุ้น A เราจะได้เงิน 1,100,000 บาท หรือกำไร 10% แต่กรณีที่ใช้ Margin โดยสมมุติว่าโบรกเกอร์กำหนดให้วางหลักประกันของหุ้น A ที่ 50% หมายความว่าเราจะสามารถลงทุนในหุ้น A ได้ทั้งหมด 2 ล้านบาท โดยเป็นเงินของเรา 1 ล้านบาท ซึ่งเป็นหลักประกันกับโบรกเกอร์ และส่วนที่กู้เงินจากโบรกเกอร์ 1 ล้านบาท ดังนั้นหุ้น A ที่ราคา 10 บาท เราจะสามารถซื้อได้ 200,000 หุ้น ถ้าราคาหุ้น A ปรับตัวขึ้นไปเป็น 11 บาท หรือ 10% หากเราขายหุ้น A จะได้เงิน 2,200,000 บาท นำไปคืนโบรกเกอร์ 1 ล้านบาท จะเหลือเงิน 1,200,000 บาท เท่ากับเราได้กำไร 20% จะเห็นว่าทั้งสองกรณีเมื่อหุ้น A ปรับตัวขึ้นไป 1 บาท หรือ 10% เท่ากัน แต่กรณีที่ 2 เราจะได้กำไรมากกว่าเป็นเท่าตัว แต่ต้องหมายเหตุไว้ว่ายังไม่หักดอกเบี้ยที่กู้ยืมจากโบรกเกอร์ ในทางกลับกัน ถ้าราคาหุ้น A ปรับตัวลดลง เราอาจเจอสถานการณ์ที่เรียกว่า Margin Call หรือการที่โบรกเกอร์เรียกให้ลูกค้านำเงินสด หรือหุ้นมาวางเป็นหลักประกันเพิ่มเติม สมมุติว่าโบรกเกอร์กำหนดอัตรา Margin Call ที่ 35% สำหรับการกู้เงินซื้อหลักทรัพย์ ถ้าราคาหุ้น A ลดลงมาอยู่ที่ 7 บาท หรือลดลง 30% หมายความว่าตอนนี้มูลค่าเงินลงทุนทั้งหมดจะเหลือ 1,400,000 บาท แต่หลักประกันของเราที่วางไว้จะมีมูลค่าเหลือ 400,000 บาท ซึ่งเกิดจากเงินลงทุนซื้อหุ้น A จำนวน 2 ล้านบาทตอนแรก หักด้วยมูลค่าเงินลงทุนปัจจุบันที่ 1,400,000 บาท จะเหลือเงิน 600,000 บาท นำเงิน 600,000 บาท ไปหักออกจากมูลค่าหลักประกันที่เราไปวางไว้กับโบรกเกอร์ 1 ล้านบาท ทำให้มูลค่าหลักประกันของเราจะเหลือ 400,000 บาทนั่นเอง หากนำไปหารด้วยมูลค่าเงินปัจจุบันที่ 1,400,000 บาท จะมีสัดส่วนที่ 28.5% ซึ่งต่ำกว่าอัตรา Margin Call ที่โบรกเกอร์กำหนด พอเป็นแบบนี้โบรกเกอร์จะแจ้งเราให้มาวางหลักประกันเพิ่มอีก 90,000 บาท ซึ่งอาจเป็นหุ้นหรือเงินสดก็ได้ เพื่อทำให้มูลค่าหลักประกันกลับไปอยู่ที่ 490,000 บาท หรือที่อัตรา Margin Call 35% ตามที่กำหนด จะเห็นว่าถ้าราคาหุ้น A ยังปรับตัวลดลงไปเรื่อยๆ ก็ทำให้นักลงทุนจำเป็นต้องนำหลักประกันมาวางมากขึ้น ซึ่งถ้าราคาหุ้นปรับตัวลงไปจนถึงจุดหนึ่ง โดยที่นักลงทุนไม่ได้นำหลักประกันมาวางเพิ่ม โบรกเกอร์ก็มีสิทธิ์ที่จะบังคับขายหุ้น เพื่อนำมาชำระหนี้เงินกู้ ที่เรียกว่า force sell หรือการขายหุ้นทุกราคานั่นเอง ซึ่งถือเป็นความเสี่ยงที่ทำให้เราขาดทุนมหาศาล อย่างในปัจจุบันนักลงทุนจำนวนไม่น้อย มีการใช้บัญชี Margin ลงทุนกันมาก ซึ่งเมื่อเกิด force sell ก็อาจทำให้นักลงทุนคนอื่นตกใจ เทขายหุ้นตาม ซึ่งก็ทำให้ราคาหุ้นนั้นๆ ปรับตัวลงรุนแรงได้เช่นกัน ต้องบอกว่าการใช้ Margin นั้นเป็นเหมือนดาบสองคมสำหรับนักลงทุนมือใหม่แล้วต้องศึกษาและหาประสบการณ์การลงทุนให้มาก ก่อนที่จะตัดสินใจไปใช้ Margin ซื้อหุ้น